มือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับหลานๆจะพาทำเมนูอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะเป็นเมนูอะไรนั้นมาดูกันได้เลยจ้าก่อนอื่นช่วยกันเอาใยยอดฟักทองออกก่อนเลยนะคะในหม้อนึ่งนะคะ
จะเป็น ส่วน
จะเป็นหน่อไม้จ้าช่วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
ช่วย
พอเสร็จแล้วก็ทำกันไปล้างเลยจ้าทุกคน วันนี้ฟีฟ่าขออาสาล้างเองเลยนะคะน้องแพทเวลานี้ก็มาเตรียมเครื่องปรุงไปนะคะขณะที่เตรียมเครื่องปรุงนะคะ
ส่วน ขณะ
หลานสาวก็ดูหน่อไม้ให้ทุกคนนี่น่ากินไหมคะกำลังออกจากหม้อร้อนๆนะคะ
กำลัง
ทุกคนดูหน้าฟีฟ่าคือจริงจังมากสงสัยร้อนแหละดูออกเดี๋ยวน้องแพทจะตั้งหม้อต่อเลยแล้วกันนะคะเสร็จหน้าตาก็น่ากินแบบนี้เลยนะคะ
สง แกะ
ทุกคนตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วจ้าใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะเครื่องปรุงที่ใส่นะคะ
เครื่อง
ก็จะมีพริกเกลือผงนัวนะคะ ตามด้วยยอดฟักทองเลยจ้ามีแกงยอดฟักทองแล้วนะคะ
เมื่อ
ก็ต้องมีผัดด้วยจ้าน้องแพทจะผัดหน่อไม้นะหน่อไม้ใส่กุ้งเลยแล้วกันลืมไปเลยจ้าทุกคน
ผัด เกือบ
แกงยอดฟักทองต้องใส่ตะไคร้ต้นด้วยนะจะได้หอมๆจ้าต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ
แกง พอ
และแล้วแกงเราก็ได้แล้วจ้าทุกคนบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากไหนๆแกงยอดฟักทองก็เสร็จแล้วนะคะ
ใน
ไม่รอช้าแล้วจ้าทุกคนมาต่อด้วยเมนูที่สองกันเลยนะกุ้งสดตัวโตๆไปเลยนะคะจากนั้นก็ทำกันคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกุ้งสุกจ้าที่แล้วก็ทำการใส่หน่อไม้เลยนะคะ
ใส่ จาก ได้
จากนั้นก็ทำกันปรุงเลยเครื่องปรุงที่ใช้ก็ไม่เยอะนะคะ
เครื่อง
จะมีพริกกระเทียมเกลือผงนัวแล้วก็รสดีจ้าซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยนะคะไปผัดมานะคะ
และ ผัด
ล่าสุดหลานบอกว่าหิวแล้วทุกคนน่าจะเห็นกุ้งแหละร้อยวันพันปีนานๆทีจะได้กินกุ้งกันจ้าสีเขียวที่น้องแพทใส่ลงไปบ้านน้องแพทจะเรียกว่าตึกเลอะล่ะนะแล้วเมนูผัดหน่อไม้ใส่กุ้งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าไปก็ทำการตักข้าวใส่ถาดกันเลยนะคะ
เพราะ ใบ และ ต่อ
วันนี้น้องแพทจะกินเป็นข้าวม่วงนะข้าวม่วงม้อสุดท้ายของปีนี้เลยจ้าทุกคนเพราะหมดแล้วนี่เลยจ้าทุกคนกับข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคือหน้าตาน่าทานสุดๆน่าทานขนาดนี้แล้วก็ไม่รอช้าแล้วจ้าใครสนใจอยากมาทานด้วยกันไหมนะน้องแพทกับหลานๆขอตัวกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
เป็น นี้ น่า มี เดี๋ยว